มาพูดการเมืองกันอีกรอบนึงนะครับ วิเคราะห์การเมืองผลโหวตวัดเสถียรภาพของรัฐบาล ซ้อมมือให้ชินเวทีก่อนเจอสนามจริง คิวประเดิมนายกอิงแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีตอบกระทู้ถามสดต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก ในการทำหน้าที่ นายกรัฐมนตรี แมตช์อุ่นเครื่องกระทู้สดที่พรรคร่วมรัฐบาล ชงคำถามหวานเจี๊ยบถึงมาตรการปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้นายก ตอบเรียกความมั่นใจก่อนไปวัดผลของจริงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลปลายเดือนมีนานี้ สมรภูมิที่ฝ่ายค้านจับนายกอิง ขึ้นเขียงเพียงผู้เดียว พลิกโผจากเดิมจะซักฟอกแพ็กใหญ่10 คน มาล็อกเป้านายกเพียวๆเน้นคุณภาพเป็นหลัก เลิกเหวี่ยงแหเอาแต่ปริมาณ ก็คือ ประเด็นนี้ก็ต้องพุ่งไปที่นายกอิงนะครับหรือแพทองธารชินวัตร นายกมือใหม่ เผชิญสังเวียนโหดในดงเสือสิงห์กระทิงแรดทางการเมือง ต้องไล่ตอบทุกข้อครหาคนเดียว ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบไม่มีใครแบ่งพื้นที่กระสุนตก ถูกจี้ถูกยั่ว กดดันหนักๆอาจเสียสมาธิ เผลอตอบโต้โดยใช้อารมณ์เข้าทางกองเสี้ยม ปั่นดราม่าขยายผลบั่นทอนภาพลักษณ์ของผู้นำ ตามแนวโน้มการอภิปรายสอกเขาไม่ราบรื่นแน่ เพราะจอถูกถล่มครอบ จักรวาล ทั้งปมขาดความรู้ความสามารถ ไร้ภาวะผู้นำ ล้มเหลวการบริหารราชการแผ่นดิน เอื้อประโยชน์พวกพ้องปล่อยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน โยงไปถึงข้อหาจี้ใจดำนายกหุ่นเชิด ปล่อยให้นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นบิดา ชี้นำ ครอบงำการทำงาน ฝ่ายค้านล็อกเป้า พ่อลูกตระกูลชินมัดรวมในคราวเดียว ทีมองครักษ์ไม่มีอยู่เฉยแน่ต้องคอยประท้วง คอยสกัดรักษาทรงไม่ให้นายกอิงตกอยู่ในสภาพเพลี่ยงพล้ำ คู่ไปกับการป้องกันนายใหญ่ไม่ให้บอบช้ำจากการถูกขยี้หนักปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ แม้เป้าหมายถูกอภิปรายมีแค่หนึ่งเดียว แต่ทีมยุทธศาสตร์เพื่อไทยหัวหมุนหนักยิ่งกว่าซักฟอกแบบเหวี่ยงแห ต้องแก้เกมรัดกุมยิ่งกว่าเก่า เพราะคนที่ถูกกาหัวล็อกเป้าคือนายก หากวางแผนพลาดพลั้ง ก็เสี่ยงพังทั้งกระดาน สถานการณ์หน้างานที่ไม่ใช่ต้องระวังเฉพาะฝ่ายค้าน แต่ยังต้องระแวงฝ่ายเดียวกัน ศึกนอกศึกในนัวเนียชุลมุนมั่วไปหมด ในห้วงที่ศึกซักฟอกกระชั้นเข้ามา อารมณ์ที่คนวงนอกก็สัมผัสได้ ถึงความไม่ปกติในพรรคร่วมรัฐบาล ค่ายส้มฉวยจังหวะเดินยุทธศาสตร์โดดเดี่ยวพรรคเพื่อไทย อาศัยโอกาสรอยร้าวพรรคร่วมรัฐบาล ค่ายแดงน้ำเงินไม่กินเส้น เสี้ยมให้เกิดความระแวงกันเอง ตามสถานการณ์ที่เพื่อไทยภูมิใจ ตบตบจูบจูบไม่มีหยุดพัก ต่างฝ่ายต่างระแวง จะมีไส้ศึกแอบส่งข้อมูลลับมาแทงข้างหลังฝ่ายเดียวกัน เกมซ่อนกลยืมมือฝ่ายค้านถล่มนายก ย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ล่าสุดเล่นกันโหดถึงขั้นจะล้างบางสวสีน้ำเงิน ยืมมือสอบสวนคดีพิเศษ DSI ขู่รับคดีฮั้วเลือก สวปี 2567 เป็นคดีพิเศษ ขยายผลปมโผยฮั้วรุนแรงระดับอั้งยี่ซ่องโจร เป็นภัยต่อความมั่นคงในราชอาณาจักร และฟอกเงิน ตั้งแท่นลุยสุดซอย กะล้มกระดานเลือกสวตัดท่ออำนาจภูมิใจไทย ทัพน้ำเงินต้องเปิดปฏิบัติการโต้กลับส่งเรื่องประธานวุฒิสภา ตั้งแท่นยื่นปปช.เช็คบิล คุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หัวหมู่ทะลวงฟันพัง อาณาจักรวุฒิสภา ข้อหาใช้อำนาจผิดจริยธรรม กล่าวหาเลื่อนลอยฮั้วเลือกสว สงครามตัวแทนทางการเมืองกระดานใหญ่ เปิดหน้าประจันบานแรงมาแรงกลับ สุดท้ายสองฝ่ายต้องเล่นเกมยื้อเวลาให้ DSI เลื่อนพิจารณา จะรับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ออกไปเป็นวันที่ 6 มีนาคม แดงน้ำเงินส่งสัญญาประนีประนอม ขอเจรจาหลังฉาก ต่อรองเสียงโหวตซักฟอกแลกคดีฮั้วสว ขยายผลไปถึงประเด็นร้อนอื่นๆ ทั้งปมที่ดินเขากระโดง สนามกอล์ฟอันภัย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ กฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร หาทางเกี้ยเสียสงบศึกเฉพาะหน้า เพราะต่างฝ่ายต่างไม่พร้อมแตกหัก ต้องถูลู่ถูกังอยู่ร่วมกันต่อไป ท่ามกลางภาวะฝุ่นตลบที่ยังต้องต่อรองเคลียร์กันยาวอีกหลายยก โอกาสเกิด after shock ศึกซักฟอกโค่นนายกกลางสภาเป็นศูนย์ เต็มที่ก็แค่เสียงหายเป็นหย่อมๆ ผลโหวตซักฟอกนายกจะเป็นตัวชี้วัดเสถียรภาพของรัฐบาล จะยืนระยะได้มั่นคงแค่ไหน นี่แหละครับการเมืองแบบไทยๆนี่ประชาชนจะไว้ใจได้อย่างไรนะครับเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆ ที่แม้กระทั่งร่วมรัฐบาลด้วยกัน ก็ยังทำกันได้ หลายๆส่วนนะครับเกิดตั้งข้อสงสัยนะครับในตัวรัฐบาลเองหรือพรรคร่วมรัฐบาลนั้น ยังเป็นที่สงสัยของประชาชนทั่วไป หรือคนที่ดูข่าว ว่าสถานการณ์เหล่านี้ไม่ปกติอย่างแน่นอน สมรภูมิที่ฝ่ายค้านนะครับ ได้งัดกลยุทธ์นะครับ เพื่อหมายโค่นนายกอิงนะครับขึ้นเขียงเพียงผู้เดียว ก็เป็นสิ่งสัญญาณที่บอกว่า นายกอิงเป็นนายกมือใหม่ สังเวียนโหดในดงเสือสิงห์กระทิงแรดทางการเมือง ต้องไล่ตอบครหา คนเดียวตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ไม่มีใครที่จะช่วยแบ่งรับแบ่งสู้ ถูกจี้ถูกยั่วกดดันหนักๆ อาจเสียสมาธิ ในรอบนี้ต้องคอยดูกันต่อไปว่าจะวางเกมสำหรับรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรอย่างไร